สวัสดีค่ะทุกคนพี่แป้งชมขอคั่นหน่อยนะคะ เป็นของฟรีนะคะที่มาจาก map Netflix แจกทั้งหมด 20,000 ชิ้นเลยนะคะ เป็นเจ้าหุ่นยนต์ Cosmo นะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆ เมื่อน้องใส่มาเนี่ยหุ่นยนต์เนี่ยจะอยู่ด้านหน้าของเรานั่นเอง บอกเลยว่าน่ารักมากๆแต่น้องๆจะต้องใช้เวลาทำหน่อยนะคะน้องๆทำวันนี้ไม่ทันทำพรุ่งนี้ได้นะคะเพราะตอนนี้นะคะคนไปอินกับอีเวนต์ The Hunt นะคะน้องๆสามารถมาทำวันนี้ก็ได้จะไปทำอีเวนต์ก่อนก็ได้ก็ลองกะเวลาดูนะคะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องเข้า map มาแล้วให้กดปุ่มสีเหลืองคำว่า UK มาได้เลยนะคะเขาจะ warp เรามาตรงนี้จากนั้นน้องๆเนี่ยเดินมาตรงตู้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งเรานะคะจะได้ของฟรีต่อเมื่อเราต้องเลเวลที่ 7 เท่านั้นนะคะ และการที่เราจะไปเลเวลที่ 7 ได้เนี่ยเราจะต้องไปเล่นมินิเกมนะคะเพื่อสะสม XP จนกว่าจะถึงเลเวลที่ 7 นั่นเองค่ะ ก็ปิดหน้าต่างนี้ไปแล้วเดินมาตรงนี้ได้เลยนะคะ เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ทั้งหมด 4 คนนะคะ หรือจะเล่นคนเดียวก็ได้ เราสามารถเก็บ XP ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Easy Medium หรือ Hard นะคะ จะมี XP บอกว่าน้องๆเนี่ยเล่นอันไหนถึงจะได้ XP เท่าไหร่ อย่างแบบง่ายสุดจะได้มานะคะ หากจบเกมก็คือ 150 XP ค่ะ จะมีทั้งหมด 10 wave นะคะน้องๆ ในการวางตัวละครหรือหุ่นเนี่ยหากมันพังน้องๆต้องซ่อมมันด้วยนะคะ กดที่รูปประแจได้เลยนะคะ ต้องซ่อมนะคะ ไม่งั้นหุ่นมันจะตายนะคะ ต้องซื้อใหม่ หากจบปั๊บนะคะน้องๆสามารถมาเช็คได้นะคะ ว่าตอนนี้ตัวเองอยู่เลเวลไหนเดินมาที่ตู้เหมือนเดิมได้เลยค่ะ พี่แป้งจะพาไปดูนะคะ ว่าโหมด hard เนี่ยมันจะยากสักแค่ไหน พี่แป้งชมแนะนำให้น้องเล่นกับเพื่อนนะคะ ในการเล่นโหมด hard เนี่ยได้ XP เยอะและได้ XP ไวนะคะ ถ้ามาเล่นกับเพื่อนเยอะๆเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ โหมด hard จะมีทั้งหมด 15 wave นะคะน้องๆเพราะน้องเล่นไปเรื่อยๆหลายๆเกมเนี่ยประมาณ 6 7 8 เกมเนี่ยน้องๆก็ได้ของฟรีชิ้นนี้แล้วค่ะ ใครที่ว่างมาทำอันนี้ก่อนที่จะทำอีเวนต์ Roblox ก็ได้นะคะ